หมอหมอเมียผมอีกเกินเร็วเร็วหมอเมียผมอีกเกินเลย
ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆครับ
เมียผมอีกเกินเร็วเร็ว ช่วยตีหมอ
ไอ้คนไข้เป็นอะไรมาครับ
มาอีกเกินแล้ว
อ๋อนี่ก็เลย
เมียผมตองที่แปดเดือนแล้ว ที่แปดเดือนแล้ว
สิบเอ็ดเดือน
มัน
เอาเลยเพิ่งมาหมอ
เร็วเร็วมันเจ็บเกินเลยเดี๋ยว มันเจ็บ เร็วเร็วพ่อช่วยตีเร็ว โอ้ยเด็กยกหัวหลอมาแล้วพ่อ
นี่แค่หลอมานี่
โอ้แก้แก้เด็กหลอมาแล้ว
นี่แค่เด็กไหม
แก้ไล่แก้ไล่ แก้ไล่
แค่อะไรก็เด็ก
เร็วเร็วช่วยตีเร็วพ่อ
เจ้าทำเมีย
พ่อพ่อช่วยตีเร็ว เมียพ่ออีกเกินแล้ว พ่อข้ามไปเร็ว
เดี๋ยว
พ่อข้ามไปก่อน
เด็กตาย
ไม่ไม่ไม่ตายตี
แล้วมิน
ไม่ตายไม่ตายเอาหม้อข้ามไปเร็วกลับก่อนตีพ่อช่วยตี
เดี๋ยวเดี๋ยว ผมมาต้องเข้าห้องผ่าตัดครับ
ทำไมอ่ะ
แขนมันลอกออกมาก่อน
เห็นหรอ
ใช่
ไหนดูดิโอ้ พ่อช่วยทำก่อนดิ
ผมคิดว่าเด็กน่าจะตายแล้ว
ตายแล้ว
ใช่
ทำไม
หมิ่น
เหม็นมากไหม
มากเลยผมว่าเด็กตายแล้วนะครับแล้วปกติหัวออกเด็กผมทำคลอดมายี่สิบปีหัวออกก่อน
อันนี้อะไร
อันนี้แขนออกมาก่อนทำไม
แขนมีนิ้วไหมดูที่มีนิ้วไหม
ไม่มีนิ้ว
ไม่มีนิ้ว
พิการ
ไหนดูดิโอ้ยอย่างกับบอกไก่
โอ้
ไก่
แล้วไหนอ่ะแล้วเมียคุณเป็นเป็นใครอ่ะครับนี่
เอามาจ่ายเบี้ย เหมือนลุงโทนี่ เอาลูกเอา
เอาแล้วนี่ไม่ใช่เด็กอ่ะ
ไม่จ่าย
เอาลุง
โอ้
โอ้ย